ดูครับ สภาพตัวกระบอกโช้คที่ว่าน้ำมันโช้คมันออกมาจนหมดแล้วนะครับอันเนี้ยเห็นไหม มันล้นมาเต็มกระบอกเลย ไอ้น้ำสีเขียวเนี่ยก็คือน้ำมันโช้คของตัวกระบอกโช้คตัวนี้นะครับ เป็นของเวฟ125ตัว น่าจะหัวเถิกนะครับตัวนี้ ไม่มั่นใจ เอ้ยน่าจะหัวแหลม เป็นตัว R นะครับเป็นกระบอกโช้คหน้าเวฟ 125R นะครับตัวคาบู จุดยึดจะประมาณนี้นะครับ ถ้าของ 110i มันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยน้ำมันโช้คมันออกมาเยอะมากนะครับ เนี่ย สีเขียวเลย นะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ตัวดุมเห็นไหม ดุมนี้ผมก็ซื้อเป็นเชียงกงมานะครับกับตัวโช้ค ตัวโช้คนี่ต้องเอามาซ่อมแล้วก็มาเซตใหม่นะครับ แล้วก็ตัวดุมเนี่ยต้องเอามาขัดพ่นสีใหม่นะครับ สองตัวเนี้ยผมเบิกมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นของใหม่เลยของ 110i นะครับ โอเคครับก็หลังจากที่ผมพาไปดูตัว โช้คหน้าที่มันแตกแล้วเนาะตัวนั้นของเวฟ 125R หรือ S นี่แหละนะครับ ตัวเก่านะครับ ก็ผมจะเปลี่ยนตัวกระบอกโช้คใหม่เป็น ของรถเวฟ 110i เวฟ 125 ปาวานแล้ว 125 LED เนาะประมาณนี้เนาะ ก็เลยเบิกมาเลยนะครับอันนี้เป็น โช้คหน้าคู่ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คตัวใหม่นะครับ คือเบิกเลยนะครับจะไม่ใช่เหมือนรอบก่อนที่ผม ซื้อแบบเชียงกงมาแล้วก็เอามาซ่อมเอานะครับอันนั้น ตัวนี้จะเป็นเบิกใหม่นะครับจากศูนย์ กล่องก็แพ็คมาดีเลยนะครับเนี่ย จะแยกออกจากกันก่อนนะครับ มาแล้ว โอเคหนึ่งข้างนะครับอันนี้ โอเคเรียบร้อยครับ สองข้างปุ๊บ ข้างในก็ห่อมาโอเคเลยเนาะ ก็เป็นโช้คนะครับ เป็นโช้คมีกระบอกแล้วก็มีตัวแกนอะไรครบเลยนะครับ โอเค เช็คความเรียบร้อย สวยเลยครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ข้างที่ไม่ได้ใส่ปั๊มนะ ตรงนี้จะเป็นข้างไว้ใส่ปั๊ม คู่นี้ประมาณ 2,000 นะครับ โอเคออกมาแล้วครับ นี่ข้างเอาไว้ใส่ตัวปั๊มนะครับ ประมาณนี้ ซ้ายขวา ครบนะครับ สีก็สวยๆเลยไม่ต้องเอามาขัดพ่นสีเองแล้วนะครับอันนี้ ก็มีย้วยหน่อยนะครับก็ธรรมดาเนาะ ถ้ารถใช้ในเมืองหรือว่าใช้ความเร็วไม่สูงมากก็ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไว้ใส่ปั๊ม แกะกล่องตัวโช้ค ของเดิมนะครับ ของ Wave 110i ก็ได้นะครับ LED ก็ได้แล้วก็ ปลาวาฬนะครับอันเดียวกันนะครับ คู่นี้ก็ใช้มานานแล้วนะ โอเค เดี๋ยวค่อยเซต อีกทีนะครับถ้ามันย้วยเกินไปเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ผมเช็คความเรียบร้อยก่อน ก็ราคาไม่แรงเนาะ 2,000 ได้ของแท้ โอเคต่อมาจะเป็นดุมนะครับ ตัวนี้เบิกมาประมาณ600นะครับ เป็นดุมหน้า 110i แบบดิสนะครับ โอเค เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวกระบอกเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับของ เวฟ125ตัวเก่านะครับ มันจะต้องเบิกดุมใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่มาแล้วครับ เป็นดุมแท้ตรงรุ่นเวฟ 110i นะครับ ก็ตัวจานน่าจะต้องคว้ารูอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ พวกซีลกันฝุ่นอะไรก็มีให้มาครบเลยนะครับ ลูกปืนล้อก็มีครบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีลกันฝุ่นเวลาเราใส่ตัว กระปุก กระปุกพวกเรือนไมล์นะครับอันนี้กระปุกความเร็วเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเอาจานจูปิเตอร์มาวางแล้วก็คว้านรูจานจูปิเตอร์นิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่น็อต แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ สีเราไม่ต้องไปทำเองเห็นไหมถ้าเราไปซื้อแบบเชียงกงเราก็ต้องมาเก็บงานอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ powder coat มาเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้ามาใส่กับตัวโช้คก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็น กระปุกนะครับ ออกมาแล้วครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระปุก แล้วก็สายไมค์เบิกเลยนะครับ อันนี้ เบิกใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวดุม ก็ตัวโช้ค เบิกหมดเลยนะครับ อันนี้ โช้คประมาณคู่ละ 2,000 นะครับ อันนี้ 600 แล้วก็อันนี้ประมาณ 200 นะครับ 200 บวกลบเนาะ อันนี้กระปุกกับสายไมค์นะครับ ก็ที่เหลือจะเป็นชุดปั๊มที่ผมต้องเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเรายังใส่4 pot ตัวเดิมนะ ตัวที่ผมใช้อยู่ก็ต้องได้ปาดตัวหูโช้คนะครับ ผมเสียดายตัวกระบอก ก็เลยว่าเดี๋ยวสั่งเป็นปั๊มใหม่มา แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่าเป็นปั๊มตัวไหนนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นชุดก่อนก็คือโช้ค1คู่นะครับ แบบดิสเนาะ ใส่เป็นดิส แล้วก็ ดุมดิสนะครับ เบิก แล้วก็ กระปุกไมค์แล้วก็ตัวสายไมค์ แบบดิสเหมือนกัน ประมาณนี้ เบิกใหม่เลยนะครับอันนี้ ชุบ มาเป็นชุดเลย ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแกะกล่องนะครับ ตัวชุดหน้าใหม่ของผมก็จะมีโช้คหน้า1คู่นะครับ แล้วก็กระปุกสายไมค์แล้วก็ดุมนะครับ เบ็ดเสร็จลองไปไล่ดูนะครับ อันนี้ 2,000 อันนี้ 600 อันนี้อีก ก็ไม่ถึง 3,000 นะ อันนี้ยังไม่รวมปั๊มนะ ผมต้องสั่งปั๊มอีก ปั๊มแล้วก็ขาปั๊มนะครับ ที่เป็นมีเนียมเนาะ เพื่อที่จะมาใส่กับตัว กระบอกโช้คตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เป็นปั๊มตัวไหนนะครับ อันนี้มาให้ดูก่อน แกะกล่องเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ งบไม่เกิน 3,000 เนาะ สำหรับใครที่จะบิวรถหรือว่าปั้นรถนะครับ อันนี้ผมไม่เชิงว่าปั้นนะ เหมือน เบิกอะไรมาใหม่ เพราะว่าของเดิมมันเรียบร้อยนะครับ โช้คตัวน้ำมันโช้คอ่ะมันรั่วออกหมดเลยนะครับ ตัวนั้นเป็นโช้คหน้าเวฟ 125R นะครับ ไปหาซื้อจากเชียงกงมาแล้วก็มา ไล่น้ำมันโช้คใหม่ แล้วก็ทำสีใหม่ ก็มันก็ใช้มานานแล้วนะครับ ตัวนั้นก็เลยเปลี่ยนใหม่จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ จะได้หาจานเบรกได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ขาปั๊มก็หาง่ายด้วยนะครับ ตัวนี้ กระบอก 110i 125 ปาวาน 125 LED นะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ